สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าPROEUROTECH 4 Channel นะครับ เป็นรุ่น GTR 4600 นะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ GTR 4800 ครับ สเปคก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้า GTR 4600 นะครับ เจ้าตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ งานเขาทำมาดีนะครับ แจ็คตัวนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับ ด้านหลังทำออกมาได้ดีมากนะครับ เป็นแจ็คแบบ XLR ทั้งหมดเลยนะครับ คือแบบผมชอบแบบนี้นะครับสำหรับ Power Amp รุ่นใหม่นะครับ ก็ถือว่าทำมาถูกใจผมมากเลยทีเดียวนะครับ เป็น Power Amp ที่มีขนาด 2U นะครับ เป็น Class H นะครับ ก็มาดูกำลังวัตต์นะครับ กำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่นะครับ โอ้โหลด 2 โอห์มได้ด้วยนะครับ ตัวนี้โหลด 2 โอห์มได้ด้วยนะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 8 โอห์มนะครับ ข้าง channel ละดอกก็จะได้ที่600 วัตต์ต่อ channel นะครับ ข้างละนะครับ 2 ดอกต่อ channel ก็จะได้ 900 วัตต์ต่อ channel นะครับ ผมชอบมากเลยคือโหลด 2 โอห์มได้ด้วยนะครับ คือ 2 โอห์มนะครับหรือ channel ละ 4 ดอกก็จะได้ที่ 550 วัตต์นะครับ สำหรับเจ้า GTR นะครับ 4600 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Power Amp ของค่าย PROEUROTECH นะครับ ดูเนื้องานข้างในก็เป็นคล้ายๆของNTS นะครับ เนื้องานข้างในก็คล้ายๆกันนะครับ ออกแบบหน้าตาก็ต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ดูดุดันขึ้นมานะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบนะ คลิปก่อนผมก็รีวิวเจ้า ของอะไรล่ะ เจ้า NTS ไปแล้วนะครับ ก็ ข้างในก็ดูง่ายๆก็เป็น คาปาแยกซ้ายขวานะครับ ก็ แยกชุดไฟกันนะครับหม้อแปลงลูกเดียวกันนะครับ แต่ว่า เนื้องานข้างในก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันมากนะครับ คล้ายกันมาก คือวางอุปกรณ์อะไรก็วางคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็สนใจก็ นะครับ สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าหาซื้อได้นะครับสเปคก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอาไว้ขับกลางแหลมนะครับ ขับมอนิเตอร์นะครับ ก็ใช้ได้หลากหลายช่องนะครับ เพราะว่าเป็นแอมป์4 channel นะครับ ก็ PROEUROTECH ก็ทำออกมาหลายรุ่นครับ ถือว่าเป็นแอมป์มีแอมป์หลากหลายมากนะครับ สำหรับยี่ห้อ PROEUROTECH นะครับ เดี๋ยวข้างหลังคลิปนี้ผมก็จะทิ้งสเปคไว้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ เพราะว่าแอมป์4 Channel ของ PROEUROTECH มี 2 รุ่นนะครับสำหรับรุ่น GTR นี้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ